หันมาทักทายหน่อยเร็ว เดินไฮโซ <laughs> ซ้าย
กลับแล้วเหรอ ไม่อยู่ต่อจริงๆเหรอ
ใช่ อยู่ต่อไปสิอยู่ต่อไป
ไปทันนะ ไปสกอตแลนด์ต่อไหมที่บอกไหม
ไม่ไปแล้วดึก รีบๆไปเร็วคนตามมาอยู่ด้านหลัง สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไร อะไรนะ
อัพเช็คอิน
หน้าใหญ่มากเลย
<laughs> เช็คอิน
อ๋อ
แต่ถ่ายใกล้เดี๋ยวเห็นหนวดไม่ได้โกนหนวด <laughs>
เดี๋ยวเรามารีวิวอาหารการบินไทยกัน ว่าอร่อยไหม
โอเค
คือก่อนหน้าเนี้ยเคยเห็นคอมเมนต์ใน Facebook อะเขาบอกว่าห่วยมาก แต่ความจริงอะเมื่อสิบวันก่อนเขาบินมาก็โอเคนะ
ไม่แย่แล้วจริงๆก็อร่อยนะ
แต่ดีมันดีกว่าเดิมมันดีกว่าเดิม พวก amenity อะไรก็ดีกว่าเดิม
เออ
เรามาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรทานกันบ้าง
งั้นพี่เตต้องรีวิวให้ดูด้วยสิว่าอะไรที่ดีกว่าเดิมบ้าง
ก็ ไม่เป็นไรขี้เกียจอ่ะก็คือแปลว่าดีกว่าพวก amenity พวกของอ่ะดีกว่าเดิมแต่วันนี้จะก็เอาแค่อาหารอย่างเดียว เนาะโอเค จานแรกคืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นมื้อค่ำก่อนนะครับ มื้อค่ำคอร์สแรกที่เสิร์ฟเนี่ยพี่พันไปให้เขาดูอาหารก่อน
หน่วงต้องก็ได้ง่ายกว่า หอยจอ
อันแรกที่เสิร์ฟเนี่ยจะมีเป็นแบบ mixed nut เห็นไหมครับ เป็นถั่วคละคละให้กินเล่นๆเพลินๆแล้วก็จะมีหอยจ้อไก่
ใช่
เห็นอาหารไหมครับ
อ่ะกินเลย
อ่ะ
กินเลยกินเลย
เดี๋ยวชิมให้ดู
เหมือนรีวิวอาหารนะ
เหมือนเขาเพิ่งอุ่นร้อนมา
อ้าวเหรอ
หอมอยู่ น้ำจิ้มเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบ plum sauce ก็คือซอสน้ำจิ้มบ๊วยนี่แหละ
เร็วๆรีบรีบกินของผมจะเย็นหมดละ อร่อยไหม อร่อยไหม
อืม อร่อย แต่ให้ส่วนตัวนะ รู้สึกว่าหอยจ้ออ่ะมันควรต้องเป็นหอยจ้อปู
อ๋อ
พอหอยจ้อกุ้งปุ๊บอะมันรู้สึกแห้ง
เหรอ
อืม
ปะ
แต่ก็อร่อย
เดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน
อืม เป็นยังไง แห้งเนาะธรรมดา พอมันแห้งแล้วมันรู้สึกธรรมดาไปหมดทุกอย่าง รสชาติถือว่ามาครบหมดใช้ได้ถึงพริกไทยอยู่
น้ำมาแล้ว
พี่เต้บอกว่าให้วันนี้อนุญาตให้น้องต้องกินแชมเปญไม่อั้นได้ น้องต้องก็เลยจัด แต่ดูพี่เต้กิน พี่เต้กินชามะขาม
น้ำสมุนไพร เป็น healthy ไม่กินแอลกอฮอล์ครับ
อ๋อเป็นคนดีเหรอ
เราไม่เคยกินอยู่แล้วหน้าถึงอ่อนเยาว์ขนาดนี้อ่อนเยาว์นะอ่านถ้าไม่ได้อ่านปากอ่อนเยาว์
<laughs> อ๋อ อ่อนเยาว์เหรอ เอาแล้วหน้าต้องอ่ะ
แต่
โอ้ย
อ้วน แล้วก็ดำด้วย
โอ้ย
เขาบอกว่าเขาเสิร์ฟให้เราพร้อมกันเพราะว่าอยากให้เราทานพร้อมกันน่ารักเนอะ
ใช่เป็นความประทับใจเล็กๆอย่าสู้
ใช่หน้าใหญ่ <laughs> พูดอีกทีสิ
รู้จักซีซ่าไหม
ทำไม
ซีซ่าอาหารแมวกระป๋องเหรอ
มันไม่อร่อยเหรอ
คือ feeling มัน feeling แบบนั้น
ไม่อร่อยเหรอ
มันก็อร่อยอ่ะเออ feeling แบบนั้นอ่ะ
หน้าใหญ่
แห้งๆ
ไม่หรอ มันเป็นฟัวกราผสมกับหมูครับ ดังนั้น ต้องเอาไปเลย บอกช่วยถ่ายแก้ให้ก่อนเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าอาหารเหมือนอาหารแมว รสชาติเหมือนอาหารแมว
คือ คือมันลืมไปว่ามันเป็นปาเต้ คือมันกินกับขนมปังกระเทียมมันถึงจะอร่อย
โอเค ไม่เป็นไรเพราะน้องต้องมีอีกอีกสองชิ้นรออยู่แล้ว
อืม จริงๆด้วยกินกับขนมปังกระเทียมแล้วอร่อย
ดีมากงั้นกินไปเยอะๆกินแทนด้วย
<laughs> อะไร
ดูจากปริมาณก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหน
สลัดผักสลัดหมดแล้วนะ สลัดหมดแล้วนะ
แต่ไฮไลท์อยู่ที่นี่กินให้หมด นี่แล้วก็ยังมีอีกสองชิ้น กินไปด้วย
อิ่มแล้วอ่ะอิ่มมาตั้งแต่สิงคโปร์เราแล้วอ่ะ
ไม่ต้องกินให้หมด ว้าวมหัศจรรย์มากเลย หมดเกลี้ยงเลย นี่ก็หมดเลย
ก็บอกคุณว่า
พอแบบ <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะ
เมาแล้วอ่ะ
ดูเด็ ไม่ยอมกินดี
อันนี้จะเป็น main course นะคะ ซึ่ง
ๆเขา ไม่ได้ยินหรอกพูดดังๆหน่อย
main course เป็น main course ซึ่ง main course เนี่ยสำหรับมื้อดึกเนี่ยเขามีให้เลือกได้จากสามอย่าง
นี่มันเมนูเครื่องดื่ม
อืมหายไปแล้ว ซึ่ง
ลิเก อ่ะ
เขาให้เลือกจากสเต็กเนื้อ ชูชีปลาแซลมอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอะไรไก่สักอย่าง เป็นไก่อบอะไรประมาณเนี้ย แต่ต้องเลือกเป็นซูชิแซลมอนเพราะพี่เต้บอกว่าอร่อยสุด
ใช่
เดี๋ยวลองชิมทีละอย่าง อันนี้ซูชิแซลมอนนะคะ
จะได้ไหมเนี่ยรีวิวเนี่ย
อืม
อร่อยปะ
อร่อย
ใช่ผมว่าอร่อย
อร่อย ไม่เผ็ดมาก ความสุกแซลมอนกำลังดี บราโว เสิร์ฟมาพร้อมเครื่องเคียง จะเป็น
ถั่ว
asparagus
อ๋อ
อืม เละไปหน่อย แต่รสชาติดี
มันมาไปต้มเฉยๆไม่ใช่เหรอ
น่าจะต้มหรือนึ่งไม่รู้แต่ว่าเละไป
เออ
เสิร์ฟมาพร้อมกับ
หมูปั้นทอดหมูปั้นทอด
อ๋อ มีหมูปั้นทอดเหรอ
แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ชื่อหมูปั้นทอดนะมันชื่ออะไรอย่างหนึ่งเนี่ย
หมูก้อน
ก็เขียนหมูก้อนเหรอ
อร่อย
สู้ที่ผมทำขายที่ร้านได้ไหม
แต่ที่แต่พี่เต้ทำอร่อยกว่า แต่อร่อย
แง่เนาะ
อร่อยครับ อันนี้อร่อย
เราเป็นเชฟมือหนึ่งนะจริงๆแล้วอะ
อืม เสิร์ฟพร้อมกับข้าวหอมมะลิ ซึ่งข้าวอ่ะ หุงมาเม็ดสวยมาก อืม สุกกำลังดีไม่เละไม่ร่วน
โอเค
ข้าวทำดีมาก
กิน กินไป ว่าแต่อาหารแมวหายไปไหนสารภาพมาก่อน
อร่อย อาหารแมวไปไหน ก็ต้องไปให้แมวกิน น้องแมวที่บ้านต้องอิ่มแล้ว น้องแมวที่บ้านต้องอิ่มด้วย
แมวตัวเล็กหรือแมวตัวใหญ่ จะบอกว่าขามาผมก็สั่งเมนูนี้ครับแต่ว่าถ้ามาจากไทยอ่ะแซลมอนจะได้เยอะกว่านี้ แต่มาจากอังกฤษไปที่กรุงเทพอ่ะ แซลมอนชิ้นเดียว เองและง่วงมาก
ง่วง ง่วงกับใคร
ๆ
อิ่มนี้ยิ่งกว่า
ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาทานพร้อมกันกับข้าว แต่ว่าข้าวจะหมดแล้วรอสักพักใหญ่ๆ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
นี่เหรอคนที่บอกว่าอิ่ม
อิ่มละแค่นี้แหละ
คอนเทนต์เฉยๆเหรอ
จบละ
ไม่ได้ เสียดายของกินให้หมด
ก็เดี๋ยวต้องกินต่อไป
โอ้ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ จริงๆอ่ะ ต้องเป็นคนชอบกินนะ ชอบกินองุ่นกับบลูชีส มันอร่อยมาก แต่ตอนนี้คืออิ่มมาก เสียดายของเลยเอาจริงๆ
เอาไปฝากน้องหมาไหม
ต้องว่าไม่กินชีส แต่มันมันอร่อยนะจริงๆแล้ว
กินด้วยความผะอืดผะอม ไม่ไหวก็ไม่ต้องกินแล้ว
มันอร่อยและเสียดายอ่ะ
ตอนนี้เครื่องบินสั่นอยู่นะครับมือเลยสั่น
อิ่มแต่อร่อย
ขนมหวานยังไม่มาก็หมดสภาพซะละ ยังมีขนมหวานอีกนะ อร่อยไหมอาหารมื้อสุดท้ายละ
ขนม ขนมจะเป็น มูสช็อกโกแลตกับ salted caramel
ไม่ใช่เขาบอกเอาโอริโอบดด้วย
นั่นแหละ
ผมอ่าน
ตักทั้งคำมานะ
เมื่อกี้บอกว่าจะไม่เอาแล้วแต่เขาบอกลองทานหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อู้ เหมือนมันเป็น เหมือนมันเป็นมูสช็อกโกแลตกับ salted caramel แล้วก็โรยด้วยโอริโอบดแล้วก็ป๊อปคอร์น
แต่ต้องไม่ต้องเสียใจนะถ้าต้องคิดว่าต้องไม่อิ่มอ่ะ ให้
สองถ้วย
กินให้หมด
จริงๆมีถ้วยหนึ่งน่าจะประมาณสักห้าร้อยแคล
กินเข้าไป
อืมอร่อย
ดี งั้นเดี๋ยวขอเพิ่มนะให้กินสามถ้วยเลย
มาเออไปแต่อร่อยจริง เป็นอะไร
มันเป็นความขมและหวานแบบสุดขั้ว
จริงเหรอแต่
ขมก็ขม
แต่ต้องว่าอร่อย
หวานก็หวาน ไม่ค่อยชอบผมมันขม
ต้องว่าอร่อย อร่อย
ผมเหมือน dark chocolate อะ ถ้าคนชอบกิน dark chocolate น่าจะชอบ
อ๋อ อืมอร่อยอร่อย
มันก็หวานแบบหวานหวานอะ
อืม แต่จริงๆอะส่วนตัวมองว่าเขาทำ portion อาหารใหญ่ไปเปลือง
แต่ผมว่ากินกับชาเขียวอะกำลังอร่อย
<laughs> กำลังแบบ blend ได้กลมกล่อม
ชาเขียวชาเขียว แต่ว่าจะกินไอศกรีมกะทิแล้วก็นอนละไม่ไหวแล้วช่วงนอน Good night แล้วนะ ไม่เห็นหน้า นี่เห็นละเห็นละ <coughs> เขาจะนั่งดูหนังอยู่ แต่ผมจะนอนแล้ว ยังไม่ได้นอนเลยทั้งเมื่อคืนก็ไม่ได้นอน ก็ <coughs> ไม่ได้นอนเกือบ สี่สิบแปด ชั่วโมงละ มีเรื่องวุ่นวายเยอะมากวันนี้ ก็ good night นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็น่าจะก่อน landing กับอาหารเช้าเนาะ บ๊ายบายครับ เป็นไงล่ะของผมน่ากินกว่าใช่ไหมล่ะ เอ้า
อืมใช่
อดถ่ายภาพตอนอ้าปากนี้
<laughs> น่ากินกว่าแต่ของต้องก็
รสชาติก็น่าปกติคงต้อง เพราะเป็นเมนูเด็กกับ economy เลย
น่าจะทั่วๆไป
แต่วันนี้เสียงผมแปลกๆเนอะผมไม่สบายอยู่ตอนนี้ อ่ะ ลองทานดูนะครับ
ทำไมกินดูเบื่อเบื่อขนาดนี้ล่ะ
ยังไม่หิวเลย ชิมนิดหน่อย
เสิร์ฟไม่หยุด
ชิมนิดหน่อย ได้ เหมือนเอา หมี่ฮกเกี้ยนไปผัดใส่ขิง ใส่เห็ดหอม แล้วก็มีกุ้ง
อ่า
นั่นแหละ อืม มันต้องอร่อยไหม
ก็ทั่วไปครับออมเล็ต นะ
ออมเล็ตเนาะบ้างเดี๋ยวทานต่อเดี๋ยวค่อยสรุปแล้วกัน เพิ่งรู้ว่าการบินไทยมีไอศครีม homemade ด้วยนะครับ อร่อยไหมต้อง
อร่อยดี
อร่อยเหรอ
ไอศกรีมกะทิ
ไอศครีมกะทิพร้อมเครื่องเคียง
หอมมาก
จริงเหรอ
ไอศกรีมหอมมาก
นะเดี๋ยวผมลองทานมั่ง สรุปอาหารอร่อยไหม
จริงๆต้องก็ว่าก็ดีนะไม่ได้แย่นะ
เดี๋ยวพูดเสียงดังมันเงียบมากเลย
ก็ก็ <laughs> ก็สำหรับมาตรฐานเครื่องบินก็โอเคอะใกล้ไป
จะได้ไม่ต้องพูดเสียงดังไง
สำหรับมาตรฐาน สำหรับมาตรฐานสำหรับเครื่องบินอ่ะมันเป็นแบบ pre-cook มาแล้วเราเอามาอุ่นร้อนอย่างนี้มันก็ได้ประมาณนี้มันก็ดีแล้วนะ
ก็ก็โอเคก็โอเค
ไม่แย่
ดีดีกว่าเมื่อก่อน
ครับไอติมอร่อยด้วย
แต่ว่ามื้อเช้า มื้อเช้าผมไม่ค่อยชอบ
เพราะว่า
กุ้งเค็มมาก จะเป็น
ชอบ
จริงเหรอเค็มปีเลย
ต้องยังรู้สึกเสียดายเลยที่ไม่ได้สั่งกุ้ง
เอาไม่บอกเมื่อกี้ผมกินไปแค่นิดเดียวเอง
อร่อยกุ้งกระเทียมอร่อย
มันเค็ม
กินกับข้าวน่าจะอร่อยกว่าบะหมี่แต่ว่า
หรือผมไม่สบายรสชาติเลยเพี้ยนเพียน
เป็นไปได้ จริงๆกุ้งอร่อย
ในภาพรวมก็ดีงานบริการดีกว่าเดิมเยอะ บริการเมื่อก่อนไม่ดีแบบนี้
ดี นะ ดีมากด้วยแหละ
ใช่ใช่
คนไทยยืนหนึ่งเรื่อง service อยู่แล้วอะ
คือคือเมื่อปีที่แล้วผมก็บิน route เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่า route นี้ผมมาบินปีนี้รู้สึกเหมือนกับว่างานบริการดี
ท่านผู้โดยสารคะ
แสดงว่าคนคอมเมนต์
เนาะ
ทุกช่วงเวลาที่ท่านเดินทางกับ
เยอะเหรอ
ใช่
การบินไทยมีความหมายกับเราเสมอค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ
เราขอขอบคุณจากใจขอบคุณที่เลือกเดินทางกับการบินไทยค่ะ
ก็ไม่แย่นะจริงๆแต่ว่า รอบนี้เราได้เครื่องกลับ เพราะฉะนั้นพวกแบบ entertainment
Dear passenger,
อะไรหลายๆอย่างอ่ะ มัน
your every moment on board with Thai is meaningful to us.
มันจะ ค่อนข้างโบราณนิด นึงจอ จอที่ดูหนัง ก็ดูเก่าๆอะไรเงี้ย
Thank you for flying Thai.
มันไม่คมชัดอะไรเงี้ย ไม่เหมือนเครื่องรุ่นใหม่ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ รีวิวที่การเดินทาง เอ่อลอนดอนแบงกอกบ๊ายบายครับ